โรงเรียนทองผาภูมิ เขาอยู่อยากมาอยู่หอพักที่นี่
แล้วก็ ถูกต้องฮะท่านใดที่ติดตามชมอยู่ก็ทางไลฟ์สดทำบุญกันได้นะครับฝากช่องทางไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะอ๋อใช่เลย
นะครับผมก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เข้าโรงเรียนไปนะครับไม่
แอบมุบมิบนิดหน่อยค่ะเข้าหนูกับ
อ่า
หยอกหยอก ช่องต้นข้าวสุปริยานะคะหนึ่งหมื่นสี่พันคน
<laughs> นี่ ครับ
เสียงปรบมือหน่อยจ้า สวัสดีจ้า ช่องต้นข้าวสุปริยาส่งรวงข้าวสามรวงเลยนะคะ
นี่นะครับผม
ส่งมาให้หน่อยแล้วก็ของทุกๆช่องด้วยนะคะ
ครับ เนี่ยที่ติดตามชมเนี่ยน่าจะคนละบาทบาทบาทแค่นั้นแหละนะครับก็ก็ได้เยอะแล้ว
ขอบคุณค่ะ รวยเอ้ยไม่ใช่ ทำบุญทำบุญเลย
ก็ทำบุญด้วยกันนะครับผมฝากไว้ด้วยเนาะนะครับ
ใช่ใช่ พี่ปิงค่ะวันนี้มีกลุ่มหลายๆกลุ่ม
อ่า
และรวมถึงกลุ่มบ้านเซฟโซน
ถูกต้องฮะ
เป็นกลุ่มหลังบ้านของหนูเองนะคะปกติก็จะมอบมาลัยทุกวันนะคะ
ครับ แล้ววันนี้ล่ะฮะ
วันนี้ก็มอบ
อ่า
แต่ว่าวันนี้กลุ่ม safe zone นะคะบ้าน
ครับ
safe zone พอรู้ว่าหนูมางานบุญ
เป็นไงฮะ
ก็มาร่วมบุญกับโรงเรียนทองผาภูมินะคะกลุ่ม safe zone ก็รวมเงินกันค่ะแล้วก็ได้จำนวนเงินหลายพันบาทนะคะขาดอยู่สี่ห้าพัน
ครบเท่าไหร่ฮะ
ครบหมื่นหรือเปล่าใช่ไหม
อ่ามีคนเติม
แล้วแล้วใครจ่ายรู้ไหมคะ
ใครฮะ
หนูเองไม่ใช่
แอบ
ย่านี
ยานีเพิ่มให้
ย่านีย่านีก็เลยร่วมทำบุญกับกลุ่ม safe zone ค่ะก็คือก็คือต้นข้าวนี่แหละค่ะ
อ่าก็ร่วมกันแล้วกันนะครับ
อืมใช่ร่วมกันเป็นเงินทั้งหมด
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นบาท
ปรบมือดังๆครับผม คุณย่าฮะ แล้วก็เรียนเชิญผู้บริหารครับตัวแทนหนึ่งท่านเนาะใคร ท่านผอ.ก็ได้ฮะเรียนเชิญครับ นี่วันนี้ถือว่าพวกเรามาร่วมบุญนะครับร่วมบุญกันจริงๆนะครับผม
เสียงปรบมือให้ดาราดังหน่อยจ้า
นี่เดี๋ยววันนี้ย่าร้องเพลงด้วยใช่ไหม
โห ใช่ใช่
<laughs> เอามา
โห
เรียนเชิญนะเรียนเชิญผู้บริหารหนึ่งท่านเรียนเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับ
เรียนเชิญผอนะคะผอศิลป์วิสุทธิ์
นี่อ่าเรียนเชิญย่าด้านหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับท่านผู้อำนวยการสินพิสุทธิ์ด้วยนะครับผม นี่วันนี้ อ่า <laughs> วันนี้นะครับผมถือว่า
ไม่ได้ค่ะต้องท่าประจำ ผอคะ
ต้นข้าว ท่าประจำฮะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พวกเราร่วมบุญกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆเพจหลายๆ สถานที่ที่มาด้วยกันนะครับ นี่